เราเรียนจบแล้วไงครับใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ไหมเอออุ้ยรุ่นนี้นี่จบไปหลายรอบแล้วเออแม่เข้าเรื่องกันบ้างไหนๆก็มาร้องเพลงในงานของ
ครับผม
Cover แล้ววิธีหลักๆที่น้องกันจะเลือกซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ยจะดูที่อะไรบ้าง
ครับ ครับ ดูที่ความเอ่อเหมาะสมกับตัวกับตัวกันครับอย่างของกันเนี่ยนะฮะจะต้องเลือกนาฬิกาที่ดูแบบใส่แล้วแบบว่าลุยๆได้
อ่า สม สมบุกสมบัน
สมบุกสมบัน
เออ
นะครับผมแบบว่ากันน้ำได้ด้วย
เป็นหนุ่มเท่
เป็นหนุ่มเท่ลุยๆเข้าป่าไปจับเสือจับอะไรตะเข้มากินอะไรพวกนี้
นี่ ทำไมอ่ะ
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นคือเป็นแบบดูแบบแมนๆแล้วก็แบบลุยๆนิดนึงครับผม
อ้าว อะไร ให้เหมาะกับตัวเอง เพราะว่าเป็นสไตล์แบบว่าที่คมเข้มเหมาะมากๆกับ
ใช่ครับ
Cover โดยเฉพาะสีส้มอันนี้
เอ่อ
เออ ยังไงวันนี้นะคะ ให้ฝากผลงานทิ้งท้ายกันเอาไว้ด้วย
ตอนนี้นะครับยังไม่มี
เดี๋ยว นี่เขาเตรียมกล่องอยู่ข้างหลังแล้ว
เออจริงเหรอ
เออเขาเตรียมกล่องให้แล้วแต่สีอะไรไม่รู้นะจ๊ะ เออ นี่วันนี้ทำตัวดีมาก
ดีใจดีใจ
คือไม่ใส่นาฬิกามาไงใช่ป่ะ
ครับ
เหมือนรอน่ะ เหมือนรู้
มันรู้มันรู้มันรู้งานครับผม
ใช่ไหมเอออ่ะปิดท้ายฝากผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามกัน
ครับ ฝากผลงานฝากผลงานเลยครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่ร้องไปนะครับกับพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับถ้าชอบนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วกดโทรออกด้วยนะจ๊ะ
เออ เลิศ ค่ะ โอ้ยเก่งมากๆเลยนะแฟนคลับเธอเนี่ย
ครับ แล้ว ครับผมเขาไปทุกงานครับ
เออ นี่คือจ้างมาใช่ไหม
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหมดทุกที่นะครับผมหัวละสิบบาทยี่สิบบาทจ้างกันไป
โอ้ ก็ สุดยอดอ่ะแต่เพลงก็เปิดบ่อยที่คลื่นร้อยสามร้อยสามไลฟ์
อ่า
เอฟ เอ็ม นะคะดีเจหญิงก็จัดอยู่นะจ๊ะก็เปิดเพลงได้บ่อยๆ
ถูกไหมครับ
โทรมาขอกันได้นะจ๊ะในวันนี้ขอบคุณน้องกันมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะ ไปแอบดูแล้วเขาได้นาฬิกาอะไรเร็ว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 เออ เจอกันครับ
ขอบคุณครับ